สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงเปิดป้ายสนามกีฬาสิริวัณวลีอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เมื่อวานนี้เวลา 12:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงเปิดป้ายสนามกีฬาสิริวัณวรีตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ซึ่งได้รับพระกรุณาธิคุณพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญป้ายพระนามเป็นชื่อสนามกีฬาและเชิญอักษรพระนามสรประดิษฐานที่ป้ายชื่ออาคารสนามกีฬาเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีนางนิสากรวิสิทธิ์สรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายธีรยุทธกินาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพัทลุงพลตรีวรพลวรพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 พลตำรวจตรีตานิตรามดิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยข้าราชการเฝ้ารับเสด็จ
ทั้งนี้เมื่อปี 2556 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้ขออนุญาตใช้สนามกีฬาของโรงเรียนควนขนุน พื้นที่ 31 ไร่ 2 งาน กระทั่งปี 2565 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้ดำเนินการปรับปรุงดูแลสนามกีฬา ถนนทางเข้าสนาม ลานจอดรถและห้องน้ำ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียน และประชาชนอำเภอควนขนุน อำเภอป่าพยอม และอำเภอศรีบรรพต โดยในปี 2563 ได้ใช้สนามกีฬาสำหรับจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 ค่ะ
จากนั้นได้เสด็จต่อไปยังหอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงตำบลบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงเพื่อทรงทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้จำนวน 50 กลุ่มพร้อมทรงทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงครับ